โอเคสวัสดีทุกคนต้อนรับสู่ Roblox นะฮะ คุณกำลังอยู่กับพี่โอใน Awake นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่น map เอาชีวิตรอดโดราหน้าขยะแขยง ไหนดูซิมันเป็นยังไง เอาละครับ เปิดมาถึงปุ๊บ เหมือนเราอยู่ใน บ้านเหรอ ไม่แน่ใจคืออะไรอะ อุ๊ย เราสามารถใส่หมวกได้ด้วย แจ๋วเลย เฮ้ย หมวกเราเท่อะ เท่มาก เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร เป็นตัวละครเหรอ เอ่อ นั่นนะ เอาเป็นนี้ได้ไหม อุ้ย อะไรอะ อุ้ย วิ่งเร็วด้วย เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เฮ้ย วิ่งเร็ว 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 แล้วไงต่อ ตรงนี้มีอะไร ไหนดูสิ นั่นอะไรอะ มีสปริง มีลูกกวาด นั่นคืออะไรอะ อันนี้ดูเท่ฮะ โอ้ เมฆ เฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ คือลือ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร นี่ โอ้โห อะไรเนี่ย นี่พลังแสง พลังแสง แสงทำอะไรอ่ะ แล้วนี่คืออะไร นี่คืออะไร ผมวิเศษจงบอกข้าเถิด โอ้โห ไปฟอส ผมไปฟอสฮะ มีอะไรอีก แล้วไงอ่ะ เดี๋ยว อันนี้เมฆ นี่ เดี๋ยว มันน่าจะมี ของอะไรอีกไหม นี่ไงระเบิด ระเบิดได้ไหมโอ้ยตายเลยทีเดียวโอ้ยตัวแตก เดี๋ยวเอาไหม คืออะไร เดี๋ยวเอาใหม่ เอาหมวกเท่ๆก่อน หมวกเท่ๆหนึ่ง เดี๋ยว อะไรเนี่ย งงนิดหน่วย เอ่อ เอานี่ดีกว่า นี่ ใส่หูฟัง เท่ๆแบบนี้ แล้วก็ใส่หมวกนี้ได้ไหม นี่ โอ้โห ไม่ธรรมดา เอา เอา เอาสีฟ้า สีฟ้า อ้าว ได้แค่นี้เหรอ โอเค สีฟ้าก็สีฟ้า นี่คืออะไรไม่รู้ เอาละครับ เดี๋ยวด่วน มีระเบิด อันนี้อะไรอะ ดาบ นี่ โอเค มีดาบ อันนี้อะไรอะ กำแพง เออ เดี๋ยวนะ แล้วก็เอานี่ โอเค เรียบร้อย จัดไป นี่เอาได้ไหมเนี่ย ชุดเกราะ ปึ๊บ ไม่น่าจะได้ มีดาบแล้วก็ เอาอะไรกันระเบิดไหม โอเค เราไปลุยกันเด็กๆ นี่ นี่โหย ฉันอยู่บนนี้ ฮ่าฮ่า โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย เป็นหอคอย โอเค มีใครอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ อืม อย่างเท่ตอนนี้บอกได้เลยว่าอย่างเท่ เดี๋ยวมีใครอยู่บ้างเนี่ย โอ้โห ไม่มีใครอยู่ฮะ ไม่มีคู่ต่อสู้เลยเหรออ่ะนั่นไงนั่นคืออะไร มา หวัดดีตัวฉันมาแล้ว เจอดาบฉันหน่อยเป็นไงล่ะ ดาบมาแล้ว หวัดดี อะไรเนี่ย หุยระเบิดกำแพง ตุ้มกำแพงระเบิดแล้วเรียบร้อย อะไรเนี่ย ข้างล่างมีอะไรด้วย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ทำไมเหลือเราคนเดียวอะ ขี่เมฆสีทองเลยดีกว่าฟืบว้า ว้าว หวัดดีเธอฉันอยู่นี่ ฉันมีดาบนะ ระเบิดเธอนั่นแหละ บึ้มเรียบร้อย โหดมาก ทีเดียวตายเลยเหรอ โหดเกินเดี๋ยวนะ อะไรก็ไม่รู้ ทีเดียวบึ้มเลย นี่ดาบฉันมาแล้ว ไหนมีใครอีกขี่เมฆสีทองก่อน ฟึบ มันคือเมฆสีขาวแหละอ่ะ เดี๋ยวก่อน ไปข้างบนก่อนปึ๊บข้างบนมีไรไหนดูสิ ฟึบเฟี้ยวฮะ เดี๋ยวนุช เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ วินี่โซนิกโซนิก เฮ้ยสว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 ย เฮ้ยอะไรเนี่ย บึ้มโอ้โห เฮ้ยสวยแล้ว อะไรเนี่ยแขนขาดด้านหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย ลงมาแขนขาดด้านหนึ่งเลยเหรอ ขอเปลี่ยนเป็นสไปเดอร์แมนได้ไหมนี่สไปเดอร์แมนแขนขาด อะไรกันเนี่ย นี่เปลี่ยนเป็นสไปเดอร์แมนใส่ hood ด้วย ยังหล่อ ขออนุญาต อะไรเนี่ยเอานี่ก่อน หนังกระติกนี่โอเค หนังกระติกแล้วอะไรอีก นี่ เอานี่ด้วย โอเค อ้าว เฮ้ย เอาไม่ได้เหรอ เดี๋ยวทำไงอะ เอา lollipop ได้ไหม ไม่ได้ด้วย โอ้โห สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนยิงไม่ได้ด้วยตอนนี้ ฟึบหวัดดีตัว อ้าว ทำไมมานอนอย่างเงี้ยเช็ค เช็คทำไมมานอนอย่างเงี้ย เช็คมานอนเล่นเลยตอนนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย แขนขาด หวัดดีครับทุกคน หวัดดีครับทุกคน หวัดดีตัว เดี๋ยว ไปไม่ได้ฟึบอ๋ออุ๊ยแย่แล้ว ตกบางนี้งานงอก ปีนไปโอเค อ๋อเร็วเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้นอ่า อะไรเนี่ยระเบิดเหรอนั่นไงว่าละเชียร์ ฮึบ อุ๊ยเดี๋ยวนะทำไม หลังจากสไปเดอร์แมนแขนขาด มันมันโดดไม่ค่อยได้วะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยงงนิดหน่อย อะไรเนี่ย ปึ๊บกระโดดถอยหลังอะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอ rebirth เกิดใหม่ดีกว่า นี่ ลงหลุม อ้าว ลงหลุมก็เกิดใหม่ไม่ได้อีก งานงอก ขึ้นไม่ได้อีกตอนนี้โอ้ยแย่ละตอนนี้แย่ละ อุ๊ข้างล่างมีอะไรด้วยอ่ะ เหมือนมีไข่อะไรบางอย่าง นี่แหละลงหลุมนี่แหละเพื่อไปเกิดใหม่ฟีบขออนุญาตเกิดใหม่ เรียบร้อยตาย อ่าโอเคผมเกิดใหม่แล้วครับทุกคน ขออนุญาต เอาหมวกหมวกอะไรดีเนี่ย นี่หมวกนี่ดีกว่านี่โห หมวก satellite บอกว่าเป็นหมวกโดมิโนน่าจะสวยกว่า ราชาโดมิโน เอาละครับระเบิดมาละหนึ่ง ดาบมาละสอง แล้วก็เดี๋ยวไปเอาเมฆหน่อย เมฆมาละสามโอเคไปลุย จัดไป จัดว่าแจม ไหนเฟี้ยวอ่ะนะตอนนี้ สวัสดีฮะผมเฟี้ยวฮะ ฮุบ สวัสดีเช็ค อ่ะ โอ้โหก็โดด อ่ะวางให้ บึ้มเช็คตัวแตก สวัสดีตัว นี่นี่เรามีแล้วดาบดาบ เฟี้ยวฮะ คืออะไรอ่ะ เอาไป <laughs> วิ่งหนี บึ้มก็ให้ อุ้ย โอ้โห ฟาดฟันกันด้วยดาบนี่แหละ อุ้ย อะไรเนี่ยเราสู้กับผมแดงนี่เหรอ อุ้ยอุ้ยตกใจ นี่ดาบเอาไปทำอะไรก่อน มาแล้วครับ ปุ๊บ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  อุ้ยหนีแล้วครับ หวัดดี ฉันก็มีเหมือนกันว้า ไม่ธรรมดา สงสัยต้องไปเอา ไปเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาอีกอย่างหนึ่งนี่มาแล้วครับปุ๊บโอเค จัดว่าแจมอันไหนแล้วเนี่ย อันนี้มั้ง อันนี้แหละมา เครื่องยิงลูกบอลนี่ฉันมาแล้วเพื่อนๆบึ๋ง โดนไหมเนี่ย ไปลุยปุ๊บโอ้โหเกือบไป ไม่ไม่ไม่ ไม่ ฉันจะยิงฉันจะยิงเธอ โอ้โห โอ้โห อ้าวหายไปแล้ว นี่มีดาบเอาไปทำอะไรก่อนไม่รู้ละ ไปไหนแล้วอะไปไหนแล้วตัวเอง ปึ๊บ บินเหมือนกัน วู้ฮู้ไปไหนแล้วสาวน้อยเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ปึ๊บโอเค อยู่ไหนแล้วเนี่ย ข้างบนเหรอ ไปไหนแล้ว บึ้มนี่แน่ไม่มีอะไร อะไรกันเนี่ย สาวน้อยไปอ้าวกลายเป็นนูบแล้วอะไรเนี่ย ผิดพลาดนูบแขนขาดอีกแล้วบ้าบอ โอเค คงประมาณนี้แหละทุกคน แล้วก็ใครอยากเล่นตามผมว่าเกมนี้นะ เอ่อน่าจะเหมาะกับคนที่ ชอบเล่นพวกเพนบอลนี่มาเล่นกันเป็นกลุ่มแล้วก็ battle กันนะครับเป็นทีมน่าสนใจ map นี้นะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับดอลลาร์เลย อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคน ไปแล้วครับให้เขาลองระเบิดแล้วกัน หวัดดีเธอ ไม่มีใครเล่นกับเราเลยแขนขาดไปข้างด้วย <laughs> โอเคทุกคนครับใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวแปะลิ้งค์แมปไว้ให้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม subscribe กันให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งดิ้งดองกันได้ แน่นอนเราจะเจอกันทุกวันวันละหนึ่งคลิปนะครับโอเคแมปนี้ก็เดี๋ยวเพียวไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่แมปหน้าคลิปหน้านะครับว่ากันอีกทีเด็กดีกินผักด้วยแล้วกันนะครับโอเคไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ